สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟซีทุกคนครับ
สวัสดีโอโซนเร็วสวัสดีครับก่อน
วันนี้มีหลานน้อยมาด้วยด้วยนี่
เดี๋ยวหันหน้าไปทาง สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็ว
วันนี้เขาคั่วกับยายผ้าครับบ่ได้มาโดนโดน อันค่ายากไหมครับ นี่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 ผ้ามาเบิ่งอันนี้ เราได้ปลาคอใหญ่ <laughs> ได้ปลาคอใหญ่มากแล้ว
ปลา
ปลาดูไหนเหรออุ้มปุงกาดูไหนเหรอ
ครับ กับปลาคอใหญ่แล้วก็ เออปลาซิเบิ้งบ่
อุ้ม
เมนู
แล้วก็อันนี้คือไข่มดแดงเลยครับนี่
แกง
แล้วก็เฮาจะแกงใส่
แม่บุ้มบุ้ม
ต้นหอมมัน
มีไก่ป่าวะ
ครับมาเบิ่งวิธี แกงนำกันเลยครับ
มีป่าวะ
สิค่ำ อันนี้ พร้อมแล้วเด้ครับนี่ พร้อมที่จะปรุงแล้วนี่ นี่
ในอวังโลนะ
ครับเอาวางไว้ก่อนนะ มื้อนี้มีอัน มีคนหน่อยมารวมคลิปนำเด้ครับก็สิมีเสียงแทรกซ้อน
เชฟ
เชฟตัวเล็ก
เชฟตัวเล็ก เชฟกระทะเหล็กบ่
อันนี้ ใส่หยังแน่แล้ว
ลูอม
ใส่น้ำปลาเอาใส่
นายแหลมลูอม
ไหน
แจ่วแล้วก็ใส่กับ
ลูอม
หัวจิงไคแล้วก็
ครับ
ลูอม
อยู่ไหน
ใส่บักพริก
นี่
ใส่บักพริกแล้วก็ใส่
อ๋อ
รับ
ตะไคร้แล้วก็ใส่
ครับใส่ตะไคร้ถูก
นายแหลม
ปลาร้า
ครับผมนี่บอนนี่หรือว่าลูกอมพะนะ ร้านว่าลูกอมพะนะพี่น้องพวกเนี้ย
สุกุนี่
เออลูกอมอยู่นี่อยู่ฝาผนังนี่เหรอ โดเรมอนด้วยนี่เหรอ
ยัน
<laughs> นี่บอกลูกอม <laughs> นี่เหรอ โอ้ยมีหลานกระถิงสิแหละครับพี่น้องเอ้ย
ลงมาเป็นหยังนี่โอโซนอันนี้คืออะไรโอโซน
ไหนไหน
อันนี้คืออะไรนี่
ใส่
อะไรนี่โอโซน
นี่ยายถามว่าอะไรเนี่ย
อะไร
โดนัท
โดนัทขนมโดนัทอันนี้อะไรเนี่ย
อะไรอะไร
ลูอม
ลูกอมอันนี้เด้อย่างนี้
ลูกอม อันนี้อะไร
นี่
อันนี้อะไร
ได้
โดเรมอน
โดเรมอน แล้ว
เวลาทำอะไรโอโซนทำอะไร ฮะ บอกว่ายายลูกหลานเห็นหยัง
ลาทำอะไรโอโซนทำอะไร
บอกไข่ บอกไข่ต้มเหรอ
ปอกดูสิปอกให้พ่อใหญ่ดูสิ
มีหลานหน่อยอยู่นำกันจั่งซี้แหละครับ
เร็ว เอาปอกปอกเป็นไหม
คุณนะ
พูดแล้วบ่
บ่ได้เด้อ
ไปดีเด้อหลาน
ไข่มดแดงเด้อครับ แกงใส่ปลาคอใหญ่จ่องใส่มันเด้พี่น้องเอ้ยแอบเบิ่งใส่มันนี่เจ้าของสิจ่องไว้ ใส่ปลาคอแนวแซ่บเด้นี่เห็นบ่นี่
เสร็จแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
นี่เอง
ใส่ปลาคอแล้ว
เนี่ย
นี่
ของแท้
แนวแซ่บมันอยู่นี่เด้ครับ
มีไข่ด้วยไหมนี่
แล้วก็โอ้น่ะมีแต่แนวเป็นตาแซ่บมึงดู
เอามาใส่หม้อแล้วเด้อโซน
อ้าว มามาเบิ่งยายมาเบิ่งยาย
น้ำเดือด แล้วก็เอาใส่หม้อลงไป น้ำลายบ่เนาะ ทางหม้อฮ้อนมาเลยพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ ที่รู้จักบ่ว่าเก๋ไก่ ของเรา
ได้ที่เลยได้ครับหม้อเดือดฝุดๆแล้วนี่
ไอเยอะๆโอ้ตามหลายโพดว่าแกงคือเยอะแท้
<laughs> ซอยแปด
ซอยแปดซอยแปดมาเด้ออ่า
รอสักครู่ เออยั่วบ่พี่น้องยั่วๆเด้อครับ ผู้ใดบ่มาก็อั่นเดถ้วยมาก็ได้เด้อครับเดี๋ยวตักให้
ใส่ผักลงไป
ใส่ต้นหอมลงไปบัดทีนี้
ต้นหอม นี่นะหลายหลายกินได้เม็ดซอยแปดคนหน่อยๆผักลงจักหน่อยป่าสิเปียใส่บักสมบ่ใส่สมแล้วบ่
อืม แล้วแต่
ปิดฝา
ปิดฝาอีกสักครู่บัดนี้ครับ
ก็ใส่ผักอีตู่แล้วก็สำเร็จ
บอกว่าสิฮ้อนขั้นตอนสุดท้ายเลยได้ครับบัดนี้ใส่ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ลงไปแล้วก็หอมๆแล้วก็ได้การรสครับอันนี้เดี๋ยว
ใส่ตูปรุงมา
ว่าแต่ว่าหม้อบักใหญ่หนึ่งเอารสเทถ้วยมาเด้อผู้ใดอยาก
สองช้อน
เพิ่มความนัวบ่
เป็นพวกนัวบนนัวปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ
เข้มซะล่ะหอมห่วยๆเลยพี่น้องบัดนี้
ปิดเตาแล้วก็เสิร์ฟ
มาเด้อครับบัดนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแกง
ทีนี้ใส่ มันก็จะ
ปลาข่อใหญ่ใส่ไข่มดแดงครับ
บ่รู้มัน
บัดนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ สวัสดีครับ